ตัวปรี
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
กราบสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับเราตัวปีดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืน M4A1A creator นะครับผม แล้วก็ปืน AK47 Angel นะครับผม ไปดูหน้าตากันก่อนนะครับ ปืนนี้เป็นปืนฟรีนะครับ ที่ได้จากกิจกรรมนะครับผม ดู damage ความแม่นยำนะ ปืนนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับ มีน้ำหนัก นิดหน่อยนะครับ ปืนนี้ผมอัพมาที่เลเวล 7 อยู่นะครับ ปืนนี้แม่นหัวมากนะครับ ค่อนข้างถ้าวางเป้านิ่งๆเนี่ย หัวแตกแน่นอนครับ เป็นปืนที่ค่อนข้างเสถียร คุมปืนได้ดี คุมปืนได้ง่ายนะครับผม เราจะไปเล่น deathmatch รอนะครับ ไปดูกันก่อน ส่วนของผมเล่นเป็น gyroscope 100 นะครับ เพื่อหันสวนกับเขาได้ง่ายนะครับ การยิงก็ยิงเป็นทีละ ชุด
Let's do this.
นะครับ จะไม่ยิงแบบแม็กเปิดมาก็เจอของเลย เห็นไหมครับ ยิงนิ่งครับ โดนหัวแน่นอนครับ ปืนนี้ค่อนข้างดี เป็นปืนที่น่าเล่น
Double kill.
หัวไปอีกดอกครับ
Nope. Triple kill.
ติดหัวไป
Quadra kill.
ตัวไป มันนิ่งดีนะครับผม เป็นปืนที่ดีน่าเล่นครับ
Unstoppable.
แรงแรกๆที่ควรที่จะเก็บแรงครับ ควรมีนะครับ เป็นปืนฟรีนะครับทำกิจกรรม
Unbelievable.
ลากหัวได้สบายนะ ชิวๆครับผม เก็บแรงง่ายนะปืนนี้นะ
You want a piece of me?
แล้วก็มีปืน HN ครับที่น่าเล่น อีกปืนหนึ่ง
Come and get some.
ตอนนี้ก็กระสุนหมด
This is awesome!
มารีวิวปืนแต่กระสุนหมดนะ เหมือนจะเจอบอทเยอะนะ บอทเยอะมากนะ ผมรีวิวตอนผมทำตอน เช้าเช้า
Nope.
สไนนี้ก็น่าเล่นนะครับเป็นสไน นิ่งค่อนข้างนิ่งนะ แต่ผมเล่นสไนไม่ค่อยเป็น เล่นยิงไม่ค่อยโดน เปิดเจโรแล้วมันสั่น เล่นไม่เป็นเลยครับสไน ยืนนิ่งๆเลยนะครับ ยืนนิ่งๆให้เล็งเลยนะ ตายละเดี๋ยวไปรีวิวปืนต่อนะ มันยิงนิ่งมันนิ่งจัดเลย ข้อเสียคือน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง เหมือนแบก100 นัดอะ แต่ก็ยังดีกว่า มันนิ่ง เอฟเฟกต์เวลา เอาปืนขึ้นมาเนี่ยนะครับมันรูปไม้กางเขนสวยงามครับ เนี่ยอลังการนะครับเป็นปืนฟรีที่อลังการนะครับ เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะปืนนี้ เก็บแรงง่ายเล่นง่ายนะ เล่นได้อีกยาวๆเลยนะเพื่อน คือไม่ต้องทำอะไรมาก เดินไปเดินไปยิงยิงยิงสเต็ปไม่ต้องมากอะไรเลย ติดหัวก็แตกติดหัวก็แตกอะไรเงี้ย เล่นง่ายนะ ตัวสุดท้ายครับผม หัวแตกครับหัวแตกเล่นเป็นหนึ่งโชว์สเต็ป โจ๊ะโจ๊ะไป ต่อไปเราจะไปโชว์ปืน AK47 Angel นะครับผมที่ได้จากเวรอนะครับผม เวรอนี่ เติมก็ดีนะ ก็เท่าไหร่240 กว่าบาทไหม น่าจะประมาณนี้นะ ถือว่าสนับสนุนผู้พัฒนานะครับผม ไม่ไปใช้โปรนะไอ้พวกโปรเนี่ยเจอสอบอาบยาพิษนะครับผมรำคาญมากเลยนะครับเกมเพิ่งเปิดนะ เซิร์ฟเก่าจนได้ปิดนะครับโปรเยอะมากนะครับ มันน่ารำคาญ เกมแค่นี้มันจะโปรทำไมนะครับ มันเสียอารมณ์นะครับAK47 ผมจะอัพเป็น เลเวล15นะครับใช้ไป280กว่าใบนะครับ เยอะมากครับหมดเงินไปเยอะมาก เลเวล15เนี่ยน่าจะโดนไป10,000นะครับ ใช้เงินไป10,000ในการอัพ skill นะครับ ปืนที่อัพ15แล้วมันเกรียนนะครับ AK ก็ถ้าเพื่อนๆเติมเวลนะครับควรเล่นนะครับ AK ได้ที่เวลในเวล40นะครับผม เราจะมาโชว์ความเกรียนของมันให้ดูนะครับ damage อยู่ที่35นะครับผม ก็เล่นกับ AK ปกติทั่วไปนะครับ ถ้า AK ที่เติมเงินครั้งแรกจะอยู่ที่32ครับ อันนี้อยู่ที่35นะครับ เนี่ยยิงง่ายๆครับ ค่อยๆยิงครับ ส่วนมากผมเห็นคนเล่น AK นะจะยิงหมดแม็กนะครับผม ค่อยๆยิงนะครับไม่ต้องรีบครับผม ยิงนิ่มๆครับ ค่อยๆยิงครับปาดหัวไปหนึ่งที มันยิงง่ายๆนะ ก็ยิงครับ ไม่ต้องรีบเลย แล้วก็โดนหัวไปหนึ่งทีครับ โดนปืน M4A1 creator ไป ยืนง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องรีบ เจอกระสุนพระราชทานไป เนี่ย ผมก็จะเป็นเน้นกระโดดนะครับ กระโดดยิงมากกว่า เป้าไม่ค่อยจะแรง ยืนยิงโง่ ยืนยิงโง่เลยเนี่ย ปืนเขาดีจริงๆหัวเป็นหนึ่งที เนี่ย ถ้าเปิด gyroscope เนี่ยมันหันสวนกลับมาได้ง่ายเลยนะ มีโอกาสที่สวนเนี่ยสูงเลยครับ ยิงไปสบายๆไม่ต้องรีบอะไรเลย ก็จะ2-3ปืนนี้ไม่มีคนเล่นเยอะมาก ค่อนข้างเป็นปืนที่ดีมาก แต่ถ้าเพื่อนๆไปเล่นยิงสาด AK หมดแม็กเนี่ยโอ้ไม่โดนครับ ค่อยๆยิงครับ แล้วกลับมาที่ M4A1A Creator นะครับผม นี่ครับยิงปืนมันนิ่งมากอะ ไม่ตายนะครับ โดนสอยหัวเป็นหนึ่งทีครับ ตัวเมื่อกี้อยู่ไหนครับ อีกตัวเดียว ตัวเมื่อกี้อยู่ไหน หาเลยครับ ล่าเลยครับ เอ้า อยู่หลังนะครับ บ้าเอ้ย มาที่ตัวสุดท้าย ตายเต้นอยู่เรียบร้อยครับ
Mission success.
โชว์ไปอีกหนึ่งสเต็ปครับผม ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ รีวิวปืน2ปืนนี้นะครับ มีโอกาสหน้าผมจะมารีวิวปืนให้ดูใหม่นะครับผม ก็หลักๆก็มี2ปืนนี้ครับที่ใช้ในแรงค์คือใช้ได้ยาวๆเลยนะตอนนี้ผมอยู่ที่ได3นะครับ คือผมใช้มาตั้งแต่ แรงแรกๆอะ แรกๆผมจะใช้เป็น M4A1 ที่ได้จากเวลอนะครับผม ไอ้สีม่วงๆสีชมพูอะไร ตอนนี้เปลี่ยนเป็นใช้ M4A1 Creator แล้วก็ ปืน AK47 Angel นะครับผมใช้เล่นยาวๆได้เลยนะ นี่คือการปรับของผมนะ การตั้งค่าปุ่มยิง อะไรของผมเงี้ย ก็การที่สำคัญก็คือพวก ความเร็วพื้นฐานที่ปรับอะไรเงี้ย แล้วก็ความเร็ว gyroscope ถ้าเพื่อนๆไม่เล่นนะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะ ปรับไปที่ความเร็วพื้นฐาน ความเร็วอะไรเงี้ย เวลายิงแล้วสาดปัดหน้าจอแล้วมันเร็วอะไรเงี้ย นะที่มันสำคัญ เนี่ยจะเป็นความเร็วมาตรฐาน ความเร็วการยิงก็คือการเวลายิงแล้วปัดหน้าจอไปให้มันเร็วๆอะครับ gyroscope ในการยิง อะไรเงี้ยก็ มีที่สำคัญก็เท่านี้แล้วครับผม วันนี้ผมก็กราบสวัสดีลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้า โอเคครับผม สวัสดีครับ